It's three A M. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up my phone, so here
แกะได้ไหม นี่ลิปที่ซื้อมาเมื่อวานนะ
ママ、目に鼻が。
แล้วก็ hand cream น่ารักมากสีฟ้าด้วย
やばい、やばい、やばい、やばい。
ชอบความเนื้อครีมสีฟ้าเนี่ย และข้างหลังนั่งของยังเต็มอยู่เพราะยังทำงานไม่เสร็จ <laughs> กำลังว่าจะเริ่มทำต่อ นี่เลือกแบบหน้าตาตลกด้วยนะ ชอบหน้านี้สุด <laughs> ทำหน้าแบบตลกดี ก็เป็นแบบลิปมันนะปากแตก เดี๋ยวบีกับลีนากับเลโอจะออกไปข้างนอกนะคะ ส่วนนี้จักรยานเพื่อนลิคูค่ะลิคูอยู่กับเพื่อน
I might be crazy too, crazy for wanting you, no. I'm just about done. I guess we'll talk when morning comes. Just chilling, keeping it fun.
ที่จอดรถตรงนู้นที่เราเคยจอดนะขึ้นเป็นหกร้อยเยนใช่ไหมเราก็เลยมาจอดตรงนี้เพราะมันเจ็ดร้อยเยนไปมาเอ้า มันเปลี่ยนป้ายเป็นแปดร้อยเยนขึ้นราคาโอ้ยช็อกเลย จริงๆแถวเนี้ยที่จอดรถแปดร้อยเยนเลยเหรอทำไมมันดูแพงแพง เห็นที่อื่นอ่ะแบบ สามสี่ร้อยเยนอยู่เลยทั้งวันนะทำไมแถวบ้านเรามันแพงอ่ะ ก็ว่าทำไมตรงนั้นเขาขึ้นหกร้อยเยนที่แถวนี้แปดร้อยเยนอื้อหือ
You're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy. In every way I can find. You're crazy, crazy. The more
คือในขณะที่เมืองท่องเที่ยวหรือแบบที่มีคนไปเที่ยวเยอะๆ มีปัญหาแบบนักท่องเที่ยวล้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยคะแถวบ้านเราก็คือ ไม่ได้รับผลกระทบอะไรกับเขาหรอกโอ้โหเงียบเชียบปานนี้ เข้าในเมืองนาโกย่าเองก็ยังไม่ เพราะว่านาโกย่าเองก็ไม่ได้จะแบบมีนักท่องเที่ยวเยอะเวอร์ขนาดนั้นนะ สบายๆเที่ยวสบายๆ
I call it love. I call it love. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play. So step up to the plate, don't wait. It's three A M, so here I am. You're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy. In every way I can find.
มาถึงที่สถานีนาโกย่านะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟใต้ดินไปโอซุ ต้องไปลงที่ฟูชิมิ เปลี่ยนอีกสายเป็นสาย นี่เราขึ้นสายสีเหลืองนะคะ แล้วเราไปลงเพื่อไปขึ้นสายสีฟ้าหลายต่อมาก ตรงนี้มีเส้นให้ต่อแถวขึ้นรถไฟนะ สามเลนเลย ส่วนขาออก อันนั้นเป็นฝั่งออกมีที่หนึ่ง เลนหนึ่ง สังเกตโฆษณาคลินิกที่ญี่ปุ่นนะคะ มักจะแบบมีรูปหมออ่ะ หรือไม่ก็เป็นรูปแบบรูปการ์ตูนเหมือนหมอ ประมาณว่าให้จำหน้าหมอให้ได้ด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ยืนตรงแอนลงพอดี <laughs> ผมยาวมากหนูไปตัดผมกัน ผมหนา
藤ヶ丘行きです。降りる方がすみましたら、整理乗車にご協力をお願いいたします。
นี่นั่งมาแค่สถานีเดียวนะคะ เดี๋ยวลงไปต่อรถกัน ฟุชิมิ แล้วก็ต่อไปที่โอสุค่ะ ซูรุไมไลน์ค่ะ สายสีฟ้า คือถ้านั่งรถไฟใต้ดินนาโกย่ามันจะแบบมีสายหลายสาย เราก็จะจำเป็นสีเอานะคะ สีเหลือง สีแดง สีม่วง สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะจำง่าย ค่ารถไฟเริ่มต้นที่ สองร้อยสิบ เยนนะคะ เออ แต่พูดถึงรถไฟใต้ดินขึ้นราคาแล้วจำไม่ได้ สมัยก่อนนั่งเท่าไหร่เนี่ย แต่น่าจะไม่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 แพงขึ้นเท่าไหร่ นับจากสมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ะ นี่นะถามว่าต้องขึ้นอีกเหรอ ใช่ลูก ไปอีกรอบนึง อีกสถานีเดียว ก็จุดมุ่งหมายวันนี้นะคะ จะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมมา แล้วก็จะมาหาดูกล้องด้วยค่ะ จะว่าไปที่นี่ก็เป็นที่ที่แบบมาเรื่อยๆตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้า ยี่สิบ ปีแล้วก็ยังมาอยู่ ซื้อเทียนถวายเจ้าแม่นะ หนึ่งพัน เยน เดี๋ยวเราเขียนชื่อคุณตาคุณยาย และในครอบครัวเราเพื่อขอพรท่านโอเค ถวายเทียนแล้วก็ขอพรให้ทุกคนเรียบร้อยอ่ะ ให้คุณตาคุณยายหายไวๆทั้งคู่นะคะ รวมถึงป้าป่าด้วย นี่นะอยากให้อาหารนกอ่ะ นกอิ่มหรือยังเนี่ยมาหมาว่าน้องเขาอิ่มแล้วอ่ะหนูดูสิ มีคนให้แล้วเขาไม่กินเลย นกเขาอิ่มแล้วนะคะ มาสายเกินไป เดี๋ยวใครที่แบบตาม ไอ จี เลโอนะคะ ก็จะสปอยนะคะ ว่าเราไปไหนกันมาเขาจะลงก่อน ทำไมเราเดินมาตั้งนานเราไม่เคยสังเกตเห็นอาคารนี้เลยมันดูเก๋มากเลยอ่ะเนี่ย ร้านขายนาฬิกาอะไรเนี่ยเฮ้ย เป็นทรงเก๋จริงๆเฮ้ยแล้วแบบนาฬิกาเขาดูแบบวินเทจมากอ่ะ เป็นร้านเสื้อมือสอง แต่เดี๋ยวดูราคา เนี่ยราคามันไม่ได้ถูกมัน สองพันสองร้อย เยนอะมันเป็นมือสองนะ แต่มันไม่ไม่ถูกเหมือนร้านคิมบูนะ พวกนี้ก็ สองพัน เยนขึ้นนะมือสอง นี่มันอะไรอะทำไมเราไม่คุ้นนี่คืออะไร นี่มันร้านเปิดใหม่ อ๋อเขาบอกว่า Mystery ห้อง ร้านหนังสือ Mystery โดยเฉพาะเฮ้ยทำไมเก๋ อ๋อ ถึงว่าเป็นการจัดฉากไง ฉากในหนังสืออะไรอย่างงี้ว่า โอ้โห มีธีมของร้านอ่ะ ชอบจัง โอ้ย โอ้โห โอ้โห นี่นะ อยากเข้าร้านนี้นะ นี่นะอันนี้เซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูก ของฮาโลวีน จาก ห้าร้อย เหลือ สองร้อยห้าสิบ เยนนะเขาขายรูปไหมเนี่ย อยากได้รูปมากกว่า เนี่ยอะไรอะ
I might be crazy too, crazy for wanting you, no.
นี่ Eat me
I guess we'll talk when morning comes.
น่ารักทุกอัน อุ้ยนะนี่น่ารักนะ ใส่ดินสอลูก
That's a cue for entry. I know those eyes. Let's act surprised, yeah. You got me looking crazy, baby.
มีรูมีรูส่องดูกัน นี่นะเขาจะซื้ออันเนี้ยมันคืออะไรมามาอ่านราคาไม่ออกอ่ะ แพงไปลูกแพงไป สรุปนี่นะได้สร้อยมาเส้นหนึ่งนะคะนี่ถึงวัยแบบเลือกซื้อสร้อยแล้วว่านี่เข้าร้านแบรนด์มือสองนะคะ ไปดูเฉยๆ <laughs> ดูว่าขายอะไรยังไงบ้าง อันนี้นะคะแสนห้าหมื่นเยน ใช่หนูรู้ได้ไงว่ามันจะชอบอันนั้น <laughs> แต่ร้านนี้ของเขาไม่ถูกนะ เพราะว่าของเขาเป็นสภาพดีหมดเลย อืม อันเนี้ย Walt Disney World อ่ะ น่ารัก สามหมื่นเยน สดใสมากเลยอ่ะ แล้วเป็นคนชอบกระเป๋าไม่เหมือนใคร อืม เนี่ยผู้ชายใช้ได้นะ มันเก๋ๆเท่ๆดี นี่ขายชาวต่างชาติสุดๆ เพราะว่ามีตัวนี้ แล้วของก็เนี่ยสไตล์คนต่างชาติซื้อ เนี่ยลูกดูแปลกๆดีอ่ะ เริ่มหิวกันแล้วนะหาอะไรกินกัน กินร้านประเทศไหนดีวันนี้ เป็นแนวแบบแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ย อินเดียเมื่อวานเพิ่งกิน เวียดนามร้านนี้กินแล้วนี่ลูก มีร้านอาหารไทยอ่ะ แต่ก่อนไม่เคยเห็นมาก่อน เพิ่งเปิดใหม่ ร้านอาหารไทยเนี่ยแหละลูก ไหนๆก็มาแล้ว เขาอุตส่าห์เปิดใหม่ กินก่อนดีกว่า อ่ะ ลองอาหารไทยกันนะ ลีนาบอกว่ากินที่บ้านก็ได้ไหมอาหารไทย นี่สร้อยที่นะซื้อมา ใส่สิลูก ส้มตำแพงเหมือนกันนะเนี่ย พันสองร้อยเยนร้อย ราคาเดี๋ยวนี้เริ่มต้นแบบพันสองร้อยเยนกันหมดละ ราคาหนังไก่ทอด เจ็ดร้อยเยน ลูกชิ้นสองไม้ เจ็ดร้อยเยน อันนี้สั่งยำวุ้นเส้นไปนะคะ พนักงานเสิร์ฟเป็นประมาณแขกนะคะ แล้วในครัวน่าจะเป็นคนไทยอะ มาแล้วผัดกะเพรา เอ้ย ดูโอเคนะ อ๋อ นี่นั่งพิจารณาอยู่ <laughs> น้ำปลาพริกไม่มี เขา เขาขายคนญี่ปุ่นไง อยู่บ้านก็กินแต่กะเพรา มานี่ก็รีบสั่งกะเพราอีก ไอ้นะ หนูเอาส้อมก็ได้นะลูก ไม่ได้เอามือ เอา เอามือตักใส่เลย เอาส้อมลูกส้อม คนญี่ปุ่นเขาไม่กินช้อนส้อมนะ เขากินช้อนอย่างเดียว อร่อยปะ ให้เรโอบอกรสชาติเป็นไงบ้าง ลีนาบอกธรรมดา อ๋อ เด็กบอกไม่เผ็ดเลย เขาใส่พริกหรือเปล่าก่อน แต่ร้านเขาก็ดูขายดีนะคะเนี่ย เนี่ยคนมานั่งเต็มร้านละ เฮ้ย ไก่ย่างน่ากิน แล้วก็นี่ค่ะยำวุ้นเส้นของบีนะคะไม่กินข้าวกินยำวุ้นเส้น คือที่ว่าแพงเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนอะราคาส่วนใหญ่มันไม่ถึงพันเยนนะคะอย่างที่ว่าแหละราคามันขึ้นทุกอย่างอะทุกร้านทุกอย่างขนาดที่จอดรถยังขึ้นนะเพราะว่าราคามันก็ต้องประมาณนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารของชาติไหนมันจะราคาเท่ากันนะของญี่ปุ่นทุกทุกชาติอะราคาประมาณนี้หมดหมดเกลี้ยงทุกอย่างน้ำจิ้มก็กินโอ้ยคือมันก็เป็นรสชาติที่เหมือนกับว่าไม่จัดเพราะว่าเขาทำให้ปรับมาให้มันแบบเข้ากับคนญี่ปุ่นนะแต่ก็คือเหมือนเหมือนร้านอาหารไทยทั่วไปอะแต่ว่ารสอ่อนเพื่อคนญี่ปุ่นนี่ที่ร้านก็มีอันนี้ให้ด้วยชื่ออะไรนะจำมาหมาจำชื่อไม่ได้ลูกเขาอ่านว่าอะไรอะทำไมลืมอะจริงๆเป็นของที่ชอบกินด้วยนะอันนี้ร้านของตุรกีนะคะวันหลังค่อยมาชิมร้านเนี้ยเนาะมีมีเคบับที่หนูชอบไงนี่คืออะไรอะ <laughs> ประมาณว่าเป็นร้านร้านเหล้าร้านเหล้าร้านมือสองที่คิดเป็นกรัมอ่ะเข้าไปดูเพราะว่าเอาอีกละวันนี้ไม่ใส่เสื้อกันหนาวใหม่ละ <laughs> เลยว่าจะหาซื้อเสื้อสีเทาชั่งน้ำหนักหนึ่งกรัมสามเยนก็เป็นแบบโอเคมียี่ห้อดีแหละแต่มันชั่งตามน้ำหนักไงยิ่งหนายิ่งแพงหมาอยากได้สีเทาๆอ่ะ
グレ
อืมอันเนี้ยก็คือแบบพยายามจะแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่ <laughs> มีแต่เสื้อการ์ตูนการ์ตูนเลยก็ไม่รู้อันเนี้ยลองอันนี้ดีกว่าลองสิไม่ได้อยู่เอาไม้เข้าไปสิลูกเอาไม้ออกมานี่เอ่อสี่ร้อยยี่สิบห้าเยนก็สี่ร้อยสามสิบเยนคูณด้วยสามพันสองร้อยเยนโอเคซื้อไป <laughs> กระเป๋าก็เหมือนกันนะสามเยนต่อกรัมรองเท้าก็เหมือนกันก็สามเยนต่อกรัมคือจริงๆมันก็ไม่ได้ถูกมากอย่างที่บอกราคาจริงๆไม่ถูกนะคะเนี่ยไปมาคือ สองพัน กว่าเยนหมดเลย <laughs> ซื้ออย่างเงี้ยโอเคเอาคัสตาร์ดสองอันโอเคไปซื้อกันต่อคิวนานเชียวอันนี้เป็นโบสถ์นะคะของที่เล็กๆอยู่ในโอสุซึ่งแบบดูน่ารักมากอันนี้ก็เมดคาเฟ่ซึ่งไม่เคยเข้าไปเลยอันนี้อะไรอ่ะลูกนี้สำหรับคนที่อยากเสี่ยง เซียมซี นะคะหยอดได้เลยร้านนี้ก็แบบดูมีมาแต่โบราณ เดินโอสุเสร็จแล้วทีนี้กลับไปนาโกย่ากัน แถวโอสุก็เนี่ยอพาร์ตเมนต์แมนชั่นเยอะ ยังไม่ เป็นร้านขายจักรยานมือสองอันนี้ดูน่ารักดีนะ คือแบบเราไม่จำเป็นต้องอาศัยอยู่ในในเมืองขนาดเนี้ย เรานั่งรถไฟมาก็ได้ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว ทำไมเขามาขายอย่างเงี้ยประมาณว่าแบบใครมาตอนเช้าอะไรเงี้ยเหรอกินเป็นอาหารเช้า
名古屋、働くのこと。
กลับมาที่นาโกย่าแล้วค่ะคนเยอะมากช่วงนี้ อันนี้เหรอ จะมาดูโทรศัพท์เอ้ยมาดูกล้อง ก็คืออ่ะจะซื้อกล้องแล้วจะซื้อกล้องแล้วก็เลยมาดูอีกรอบนึง อ่ะ ถ้าเป็นโซนี่เราก็มีเลนส์อยู่แล้วแต่มันไม่ชอบโซนี่แล้วอะ ได้มาแล้วค่ะ <laughs> จริงๆว่าจะไม่ซื้อนะแต่พอดีมันมีลดราคา คือช่วงนี้เขามีลดราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนแล้วก็ได้ point อีก หนึ่งหมื่นสี่พัน เยนก็เท่ากับว่าลดไป สามหมื่น เยนได้อะก็เลยซื้อ วันนี้ไม่เข้าลูกมาซื้อ ไอเดี๋ยวจะกินกาแฟก็กลับบ้านกันเลย กลับมาถึงฟุโซนะคะทุ่มหนึ่งพอดี ถึงบ้านแล้วค่ะมาทำงานกันต่อแต่ก่อนอื่นมาแกะกันนี้ก่อนคือซื้อซีดีเก่ามาแล้วแบบไม่รู้จะเปิดฟังยังไงก็เลยต้องซื้อเครื่องเล่นซีดีมา โอ้นี่มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าอันเล็กๆเนี่ย เนี่ยก็จะตั้งแบบนี้นะคะเปิดยังไงก็ไม่รู้ ลองซีดีนี้นะคะ คือแบบเราเจอซีดีที่ชอบแล้วแบบเก่าๆก็ซื้อมาเก็บไว้อะไม่ได้ฟังเลย เนี่ยอันเนี้ยชอบมากเลย คิดถึงยุคก่อนนะ ไม่ได้มาฟังยูทง YouTube อะไรก็ไปซื้อแผ่นซีดีที่ร้าน Tower Record หรือเปล่า ที่อยู่ตรงสยาม อ้าวลืมชื่อไปหมดเลยอะสยามเซ็นเตอร์อะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ละ เปิดยังไงอะอ้าวทำไมไม่ติด อ๋อ อันนี้ อือหือ
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้指輪แหวน
แหวน
แหวนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะเจอเน่
You're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy. In every way I can find. You're crazy, crazy. The more I think of it, I, I might be crazy too. Crazy for wanting you, no.